สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็มีโอกาสได้ ประกอบเครื่อง Honda gx35 นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการ ตั้ง mark ของสายพาน timing กันนะเพื่อนๆวิธีการตั้ง mark ก็ไม่ยากครับเพื่อน ก็หมุน ลูกสูบนะครับให้มันอยู่ในศูนย์ตายบนก็คือ TDC นะครับลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นสูงสุด ถ้าลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นสูงสุด mark นี่นะเพื่อน สามเหลี่ยมนี้จะต้อง ตรงกว่านี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยว มาเช็คจังหวะ overlap กันนะ นี่เป็นจังหวะ overlap นะเพื่อน จังหวะ overlap ก็คือ วาล์วดี กำลังจะเปิดวาล์วเสียกำลังปิดนะครับนี่นะ นี่ก็ถือว่า mark ของเครื่องยนต์จังหวะ overlap ปกติ ผมว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการตั้ง mark เครื่อง Honda gx35 นะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ